วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะครับ นี่คือน้องริวนะครับแฟนรายการของ Eakko นะครับผม วันนี้น้องริวนะครับก็ได้เอื้อเฟื้อนะครับเอายีนนะครับมาให้ทาง Eakko รีวิวถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งทั้ง สาม ตัวเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกก่อนเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับน้องริวตัวนี้อ่า
เอ่อตัวนี้คือ Sugar Cane หนึ่งเก้าหกเจ็ด ครับ เป็น เอ โอ เอส ก็ถ้าทางแบรนด์เขาตีว่าเป็นโค้ด
ก็เป็นงาน Made in ยู เอส เอ นะครับ ปกติแล้วเนี่ยทาง Sugar Cane เนี่ยนะครับกับทาง มิสเตอร์ Freedom เนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ ก็ทำให้เนี่ยทาง Sugar Cane เนี่ยก็มีโอกาสที่สามารถที่จะผลิตยีนนะครับในสหรัฐอเมริกาได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ ดูจากตัวป้ายประเก็นด้านหลังก่อนนะครับ ป้ายประเก็นเนี่ยจะเป็นป้ายรถไฟนะครับเอ่อก็เป็นเป็นลายรถไฟของ Sugar Cane เลยนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มว่า Made in ยู เอส เอ ตัวใหญ่ๆปะเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผ้าตัวนี้เป็นผ้า pre-shrunk นะ โครงสร้างผ้านี่ สิบสี่ ออนใช่ไหมน้องริวสิบสี่ออน
ใช่ใช่ใช่สิบสี่ออน
ครับนี่ดูโครงสร้างผ้าของเขานี่สวยๆอย่างนี้นะครับนี่
ผ้ามันเนียนเนาะเออผ้า
เนียนนุ่มนะครับผมแล้วก็มาดูตัวป้าย
ใช่ใช่
flasher ของเขาก่อน ป้าย flasher เนี่ยเขียนเลยว่า free pre-shrunk นะครับ by your exact size นะครับ นี่ก็คือสามารถที่จะเลือกตรงเอวได้เลยนะครับผม และอันนี้ก็จะเป็นตัวการันตีนะครับ นี่แล้วก็มีตาสแตมป์สีทองทองนี้ดูหรูหรามากนะครับ นี่
ถ้าใครชอบสะสมป้าย flasher อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า
อ่า
น่าเก็บมาก
น่าเก็บมากๆสายสะสมนี่อย่างนี้เลยนะครับ ลายกระเป๋าหลังเป็นแบบเรียบๆนะครับ แล้วก็มีการเดิน bar tag นะครับ เป็นสีน้ำเงินลักษณะนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริเวณปลายขากันนิดหนึ่งปลายขาของเราเนี่ยก็จะเป็นริมแดงสวยๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เก็บด้วยลูกโซ่นะครับ เป็นสีออกทองๆนิดหนึ่งนะครับผม มาดูรายละเอียดนะครับ ตัวนี้เป็นกระดุมนะครับ เป็นกระดุมหนึ่งเม็ดนี่นะครับเออก็จะเป็นเป็นลักษณะสีเข้มๆอย่างนี้นะครับเนี่ยตัวซิปนะครับอันนี้ก็เป็นซิปทองเหลืองนะครับ เป็นซิปของทารอนนะครับผม
ก็อย่างที่รู้ว่าซิปทารอนเนี่ยเขาไม่ได้นี่แหละไม่คือไปแล้วแล้วแบรนด์เนี้ยเหมือนกับว่าเขาเก็บสต็อกคาซิปทารอนไว้
อ่าเขาไล่ไล่เก็บไล่เก็บ
ใช่ใช่
สต็อกของทารอนเอาไว้นะครับ แล้วตัวหมุดนะครับก็เป็นหมุดทองแดงนะครับ เขียนว่า เอส ซี บี ซี โอ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขียน ที วาย ที วาย ก็คือ Toyo Enterprise นะ
แล้วตรงหมุดข้างหลังจะไม่มีหมุดซ่อนนะเขาจะแบบเป็นเย็บ
เป็น bar tag
ใช่ใช่
เป็น bar tag เลยนะฮะอ่าตรงนี้ตรงนี้จะมีรายละเอียดของ
ใช่ใช่ใช่
bar tag อยู่นะครับผมอ่าทีนี้เรามาดูตัวป้าย care tag ของเขากันนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเขียนเอาไว้ว่า Sugar Cane นะครับ Machine Wash นะครับแล้วก็อันนี้ก็เขียนว่าอะไรเนี่ย
Tumble Tumble Dry ใช่
อ่า Tumble Dry นะครับอ่า ดับเบิลยู สามแปด นะครับขาขายาวมาก
ใส่ สามหกเลยนะ
ขายาว สามสิบหก เลยนะครับเออปกติปกติยีนอเมริกันไม่ค่อยทำนะขายาว สามสิบหก นะ
อื
จากความรู้สึกนะครับในการซื้อยีนตัวนี้น้องริวคิดว่ายังไงบ้างครับทำไมถึงต้องสอยตัวนี้มาเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
เพราะว่าเห็นทางแบรนด์เขาบอกว่าเป็นผ้า deadstock จากโคนมิล
โอ
เพราะว่าเนื่องจากว่าโคนมิลอ่ะเขาอย่างที่รู้กันว่าปิดไปแล้ว
้ ใช่เขาปิดไปแล้วใช่ครับ
แล้วผมก็เลยเออแบบคือช่วงที่เขาเอาเข้ามาผมก็เสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้เก็บไม่ได้จัดไว้แต่พอว่าผ้ม
โอ
Google ไปว่ามียังมีตัวนี้เหลืออยู่
โอ
ที่ต่าง้ประเทศ
ครับ
ก็ฝากเขาหิ้วมาอีกทีก็ลดราคาด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยซื้อมันใหญ่กว่าผมนิดนึงแต่ว่าผมยังใส่ได้อยู่ก็ต้องใส่เข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับผม อืม โอ้ครับจากที่คุยกันก็คือมาจากนิวยอร์กเลยใช่ไหมตัวนี้นะนี่
ใช่ใช่โซโฮครับร้านบูวินกรีนโซโฮครับผมซื้อมา
อ่าร้านบูวินกรีนนะครับผม
ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นนักสะสมนะครับเนี่ยก็เสาะแสวงหายีนจากทั่วโลกเลย <laughs> โอเคครับสำหรับยีนตัวนี้ก็ถือว่าสวยมากๆนะครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้น้องริวลอง
ใช่ใช่ใช่
fitting ให้พวกเราดูกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวน้องริวยังอยู่กับเราอีกหลายคลิปนะครับเดี๋ยว spoil ให้ดูคลิปหน้าก่อนตัวนี้เด็ดมากๆนี่อยู่ในกล่องนี้นี่ อันนี้คือ Sugar Cane นะครับรุ่นครบรอบ สี่สิบห้า ปีนะครับตัวนี้อยากจะบอกว่ามันก็คือผ้าสามริมในตำนานนะครับนี่ ตัวนี้นี่พลาดไม่ได้เลยนะครับคลิปหน้านะครับตัวนี้
มีอีกตัวหนึ่งพี่เอกผมไม่มีแค่ตัวเดียวอีกตัวนี้นี่
อันนี้คลิปถัดไปก็ตัวนี้นี่
<laughs> ของอันนี้ต้องโดนจริง
โอเค spoil ให้หมดแล้วยังไงฝากติดตามด้วยครับบ๊ายบายครับ
Eakko.